สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา รู้จักวิธีการใช้งานนะครับของ เครื่อง ให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ว่ามี อุปกรณ์อะไรบ้างวิธีการ เซตค่านะครับวิธีการตั้งค่า แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้จำพวกสปริงเกอร์นะครับแล้วก็วิธีการติดตั้ง ตัว เครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ที่เราซื้อมานะครับ หลังจากเราซื้อมาเนี่ย ให้ทำการ ทดสอบนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยทำงานได้หรือเปล่านะครับ เราจะได้เคลมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้เนี่ย คือเราจะได้ส่งคืนหรือเคลมให้ร้านให้กับร้านค้านะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยเราจะซื้อจากช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ไม่ Lazada ก็ Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะตั้งเวลาหรือยังไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งเวลาเนี่ยก็ให้มากด อันนี้นะครับนี่นะครับ ให้กดที่ time นะครับ เนี่ย ตัวแรกก็เป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณสิบโมงนะครับ สามารถตั้ง เวลาขึ้นลงได้นะครับ โดยใช้ลูกศรนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาตั้ง นาทีนะครับ โดยการกดเซตนะครับ ก็จะย้ายมาฝั่งนาทีนะครับ หลังจากที่ เรา ตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด เซตอีกทีครับ นี่นะครับ ก็จะมาตั้งเป็นวันนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ก็กดเซตอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือตั้ง เวลาแล้วก็วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาทำการทดสอบนะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบเนี่ยให้เรา ทดลองเปิดน้ำ ที่บ้านเราก่อนนะครับ ว่าแรงดันน้ำเนี่ยมันแรงแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางตัวนะครับที่อพอเวลา มันทำงานเนี่ย มันเหมือนว่าเปิดไม่สุดนะครับ แล้วน้ำก็จะเบานะครับอันนั้นคือเราก็สามารถส่งเคลมได้นะครับ ขั้นตอนในการทดสอบนะครับ ก็คือให้เครื่องทำงานเลยนะครับ ก็คือให้มากดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม on เนี่ย ครับ ปุ่มนี้คือเราจะทำงานเลยนะครับ อันนี้เราไม่ทดสอบเป็นถึงชั่วโมงนะครับ ให้เรากดเซตนะครับปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะย้ายมาที่ฝั่งนาทีนะครับ เราก็ กดลด เวลาลงนะครับ ลดลง เราจะเทสประมาณสองนาทีพอนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่า ถ่านนะครับ นี่ถ่าน อันนี้เราจะใช้เป็นถ่านขนาด สาม เอ นะครับ เอ สาม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์จะใช้งานได้นานกว่านะครับ แนะนำนะครับ อย่าไปซื้อถ่าน ที่มันราคาถูกๆนะครับ เรา ให้มันใช้งานได้นานๆดีกว่านะครับ นี่นะครับ พอหลังจาก เราตั้งนาทีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ให้เขาทำงานเลยนะครับ โดยกดที่เซตนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ นี้เหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบว่าเครื่องทำงานได้หรือยังนะครับ ต่อไปก็เป็น วิธีการเซตค่านะครับ เซตโปรแกรมในการทำงานนะครับ ของผมเนี่ยตอนนี้ผมเซตไว้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมเซตไว้กี่โปรแกรมนะครับ ผมเซตไว้แปดโปรแกรมนะครับ อันเนี้ยผมจะ ทำการเซตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลา การตั้งค่าเนี่ยตั้งยังไงนะครับ อันเนี้ย ผมจะทำคือตอนนี้ผมจะใช้โปรแกรมที่เก้าเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่โปรแกรมที่เก้าแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งเวลานะครับ ปึ๊บ ว่าจะเอา เริ่มทำงานตอนเวลากี่โมงนะครับ สมมุตินะครับเป็นเวลา สิบ เมื่อกี้ถึงสิบห้านะครับเอา เป็นสิบหกแล้วกันนะครับ เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดเซตนะครับ ปุ๊บก็จะเลื่อนมาที่ นาทีนะครับ อันนี้เราไม่เอาเศษนะครับ เราก็ย้ายไปอีกช่องหนึ่งครับคือ ช่วงในการทำงานนะครับ อันนี้โหเราคงไม่ลดน้ำเป็นชั่วโมงนะครับก็คือแล้วเราก็กดเซตเลยนะครับข้ามไปที่นาทีนะครับ ปึ๊บ อ่าเราจะให้เครื่องทำงานกี่นาทีนะครับให้เรามากดที่ตัวนี้นะครับ ลูกศรขึ้นลงนะครับ อ่านี่ห้านาทีนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ หลังจากตั้งเวลาในการทำงานเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดเซตนะครับ ปึ๊บ นี่ครับหลังจากที่เรากดเซตแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น กระพริบอย่างนี้นะครับคือหมายถึงว่าสองวันหนึ่งครั้งนะครับให้เรากดลูกศรนะครับ นี่ครับกดลงไปนะครับมันจะ อันนี้คือสามวัน จะขึ้นอย่างนี้คือสามวันทำงานหนึ่งครั้งนะครับ เรากดอีกทีนะครับ อันนี้ คือเริ่ม วัน เอส ยู ก็คือวันอาทิตย์นะครับให้เรากดเซตนะครับ นี่ก็ต่อมาก็เป็น วันจันทร์นะครับ กดเซตอีกทีครับ อันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับกดเซตอีกทีหนึ่ง ครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับคือเราจะทำงานทุกวันนะครับ แล้วก็กดอีกทีครับ อ่านี่ครับก็จะมาโปรแกรมที่สิบนะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ผมจะเดี๋ยวผมจะลบโปรแกรมที่เก้าออกนะครับเพราะสี่โมงแล้วไม่จำเป็นต้องรดน้ำแล้วนะครับ อ่ารดน้ำตอนเย็นที่ไม่มีแดดเนี่ยเดี๋ยวรากจะเน่าได้นะครับ อ่าผมลืมบอกไปนะครับ อุปกรณ์ <coughs> ในการ ทดสอบเอ่อตัว เครื่อง จ่ายน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่า ใครมี ก๊อกอยู่แล้วนะครับให้ทำการซื้อหัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหัวเกลียวแล้วก็มี ที่เสียบสายยางนี้นะครับตัวนี้มานะครับเพราะเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้เราก็ไว้ใช้อีกตัวไว้ใช้กับตัวใหม่นะครับตัวนี้แล้วยังไงเราก็ต้องซื้อนะครับถ้าเกิดเราจะใช้ เครื่องให้น้ำอัตโนมัติเนี่ย นะครับมา หมุนใส่ฝั่งด้านฝั่งน้ำเข้านะครับจะมีบอกน้ำเข้านะครับ นี่คือคือฝั่งน้ำเข้านะครับแล้วก็ออกทางนี้นะครับ สายยางเนี่ยจะใช้เป็นขนาด สิบ สิบหกมิลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสิบหกมิลสายยางสิบหกมิลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการใช้งานน่ะใช้ยังไงนะครับอันนี้เป็นการ ต่ออุปกรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเซตอุปกรณ์และตรวจสอบการใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ดำเนินการ ต่อสายยางไปเลยนะครับผมแนะนำให้เป็น สายยางแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นสายยาง พี วี ซี เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ ไม่ค่อยเกิด ขี้ตะไคร่นะครับ นะครับ เมื่อเราตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยของผมเนี่ยจะใช้ ถังนะครับครอบไว้นะครับป้องกัน แสงแดดนะครับเพื่อให้เขาอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ ส่วนอื่นบ้างนะครับตัวเนี้ยผมจะต่อเป็นสามแยกนะครับเพราะผมจะใช้น้ำไปหลายที่นะครับไปหลายจุด มีไปทางนู้นนะครับ เพื่อ ไปรดน้ำทางฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สปริงเกอร์นะครับแล้วก็วิธีการติดตั้งสปริงเกอร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับสปริงเกอร์ของผมเนี่ยจะใช้เป็น มินิสปริงเกอร์นะครับ อันนี้จะเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับตัวนี้ จะมีขายใน ตาม ห้าง ที่เขาขาย อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับพวกไทยวัสดุนะครับ โฮมโปรอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้จะมีขายนะครับเขาประกอบสำเร็จนะครับ แต่ ที่ ผมมาทำเพิ่มก็คือ นี่นะครับเห็นไหมไม่ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับคือ ผมจะเจาะรูนะครับ ไว้ ตรง ช่องที่เขาจ่ายน้ำนะครับ เป็นช่องเดียวกันกับ รูนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ก็คือ มาเจาะ ให้มัน เพื่อน้ำจะได้พุ่งขึ้นด้านบนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะเนี่ยมันจะกระจายออกไปแค่ด้านข้างนะครับแล้วบริเวณใกล้ๆเนี่ย จะไม่ได้น้ำนะครับ อันนี้เมื่อได้อุปกรณ์สำเร็จชุดนี้มาแล้วนะครับเราก็ ความสูงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่พอก็สามารถต่อกันได้นะครับอันนี้ผมก็ต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ ตัวต่อนะครับ ต่อตรงนะครับ แนะนำเป็นขนาด ห้าทับเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อท่อมาเพิ่มนะครับตัวท่อยางเนี่ย นะครับ เพื่อเราจะมาต่อนะครับ ให้ซื้อ สายยางขนาด ห้าทับเจ็ด นะครับ เพราะว่าตัว หัวต่อเนี่ยมันจะขนาด สี่มิลนะครับ ให้เราแต่ไอตัวที่มันบานๆตรงเนี้ยก็จะอยู่ประมาณห้ามิล หกมิลนะครับ ถึงเจ็ดมิลเนี่ยแหละนะครับตัว ตัวบานๆเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดสี่มิลมันจะเล็กไปแล้วเราเวลาเรา ใส่ เข้าไปเนี่ยมันจะยากนะครับให้ซื้อสายยางขนาดห้ามิลนะครับ ห้าทับเจ็ด นะครับ นี่ครับ ส่วนปลายเราก็ ต่อนี้เลยนะครับวิธีการต่อเข้ากับสายยางเนี่ยนะครับก็ใช้ ให้เราใช้เป็นเหล็กแหลมนะครับใช้เป็นไขควงก็ได้นะครับทำให้มันแหลมๆนะครับแล้วก็ ควงๆแล้วก็แทงให้มันทะลุไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำ ตัว หัวต่อเนี่ยยัด เข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ มันก็จะแน่นนะครับน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจ ตรงจุดไหนเนี่ย ก็สามารถทักแชทมาถามได้ในคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม